ออกแถลงการณ์จากพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์เรื่อง อิธิดาเมืองมีด จะมาครองบัลลังก์เมืองทิพย์ของกู กูหาแจ้งใจในตัวอี ตองนวลไม่เพราะฉะนั้นอีตองนวลมึงจำไว้ มึงได้เป็นแค่ธิดาเมืองมีดหาใช่ธิดาเมืองทิพย์ไม่ พ่อมึงส่งมึงมาเป็นเฉลยค้ำประกันในเมืองทิพย์ เพราะฉะนั้นกูในนามเสกขเทวีแห่งเมืองทิพย์ กูจะสั่งลงอาญามึงอีตองนวลเหยเพราะฉะนั้น เมืองทิพย์ของกู ข้าวแดงแกงร้อนที่มึงกินเข้าไปเสวยเข้าไป กูหาแจ้งใจในตัวมึงไม่อีตองนวลเพราะฉะนั้นอย่ามาเอาบัลลังก์ต่างทองของกูไปว่าราชการ เป็นขี้ลิ้นขี้ปากของมึงกูหาแจ้งใจในตัวมึงไม่ ถ้ามีการ กล่าวถึงบัลลังก์ต่างทองของเมืองทิพย์อีกกูจะให้ทหารไปลากคอมึงมาบั่นคอหน้าคุ้มเมืองทิพย์นี่แหละ
แม่แล้วแล้วไอ้ตองแปงลูกของไอ้อ่าลูกของอีตองนวลนั้นหนูขอได้ไหมหนูชอบ
อีควาย กูก็ให้มึงไปเลยจ้ะ
<laughs> เออตองแปงนางแซ่บอยู่นะแม่หนูขอเด้อ
เออ ให้มันตายหงตายห่าไปพร้อมมึงไปเลยอีควาย
แล้วตกลงคือสั่งสั่งลงอาญานี่คือทำอะไรเหรองง
กูจะสั่งบั่นคอมัน
เออแล้ว
หาต้องไม่แย่ง บัลลังก์ต่างทองไปจากเสกขเทวีแบบกูไม่
แล้ว
เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่
แม่มองกล้องเลย
ธิดาเมืองธิดาเมืองใหม่ก็แล้วแต่
อย่าวินอย่าวินอย่าวิน
ที่มาแย่งบัลลังก์ต่างทองไปจากเมืองทิพย์กูจะสั่งบั่นคอทั้งหมด
เออ โอเคแล้วอย่าวิน
จบแถลงการของพระมหาเทวีเจ้า
แห่งเมือง
แห่งเมืองทิพย์